ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับ ตัดไปครับมื้อนี้ ยังอะพะแนงเห็ดพะแนงหนังงัวครับเอา กราบสวัสดีครับยับไปยับไปเอากราบสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
มื้อนี้ลูกครัวอีสานนำโชคได้หยังกินครับ ได้ยัง แกงพะแนงหนังงัวใส่หน่อไม้ส้มครับ เอาไปติดตามครับ ไป ติดตามครับพี่น้องนี่ เครื่องแกงเฮาโอ้ นี่ อันนี้หนังงัวนะครับหั่นแล้ว อันนี้ก็บะเขือบักแข้งอันนี้ใบโหระพาหน่อไม้ส้ม เฮาสิบ่ได้ใส่กะทินะครับเฮาสิเอานมโรงเรียนลูกอะหลายครับ ใส่เป็นประโยชน์ครับมันกินบ่ทันอันนี้ก็พริกแกงใต้ใกล้หมดแล้วครับเอาไปนำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ส่งไก่เนี่ยเดี๋ยว จัดแจงพริกแกงลงก่อนนะครับ แกงลงไปเลย ตามด้วยนม โรงเรียนครับ คั่วให้มันหอมๆครับ ยานนมบูด แทนกะทิเลยครับพี่น้อง ต่อไป ตีกะทิให้แตกครับ กำลังเดือด หอม นี่ครับ เอามาตีกะทิให้แตก ออกเหลืองนวลครับ เอาให้มันเดือดให้ นมแตกก่อนครับ แกงได้เดือดแล้วครับ คือมืดแท้ พี่น้อง ย้อนแสงบ่นะ ผมก็ทันได้เป็นเด้อครับ อันนี้หมู่ เพิ่งมาให้ใส่ใหม่ อ๋อมันต้องมาอยู่เหลี่ยมพี่ เอาครับผม เหลี่ยมพี่กับเหลี่ยมพี่ พริกแกงก็ได้เดือดแล้วครับ เนื้อเขาลงไปเลยครับ นี่ นี่ เนื้อลงไปครับผม แล้วคนให้มันหอมนะครับพี่น้อง มันเข้ากับพริกแกง ผมได้ต้มเปื่อยแล้วครับ ตามด้วยนี่เลยครับ เพราะว่าผมได้ต้มหนังมันเปื่อยแล้ว เอา ลูกโดดกับบักเขือกับแข้งลงไปครับ มันออก หวานๆนิดๆเค็มหน่อยๆ ราดกับข้าวเจ้าข้าวสวยเฮาเว้ยแซ่บครับพี่น้อง หน่อไม้ส้มก็ใส่นำกันเลยนะครับ ใส่พร้อมกันเลย ยุ่ง นี่ครับพี่น้องใส่ลงไป ใส่ปุกหน่อยนะครับ ใส่ปุกใหญ่มันเป็น แกงหน่อไม้ส้มเด้อครับ ให้ใส่ปุกหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาคนไปนี่ เข้ากันด้วยสวยครับ หมดตะเมี่ยง หยอดน้ำจักหน่อยครับ นี่หนึ่งแก้วพอ ตามด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยว มันตักบ่เต็ม ผงนัว ใส่ไปครับผงนัวหนึ่งช้อนชาคือเก่าแล้วครับ นี่หนึ่งช้อนชาลงไป พอครับ รอกินบัดนี้ คนกันครับ เดือด หมดตะเมียงบัดนี้ พี่น้องรอเดือด ครับพี่น้อง เพิ่มความหอมครับ นี่กะปิกะปิพี่น้อง ใส่อย่าไปใส่หลายมันสิเค็ม เพิ่มความหอมมันซื่อดอกครับ หอม หอมอีหลี หอมแล้วหอมแล้ว กำลังเดือด รอแต่บักเขือสุกบัดนี้พี่น้อง เอาครับพี่น้องเปิดฝาหม้อโอ้ยสุดยอดครับ หมดเดียด รอแต่บักเขือพลอย เอาซิมมันครับพี่น้อง หวานได้รสชาติใด เดี๋ยว อบอบอบ เอาครับพี่น้อง ซิม แซ่บแล้วครับพี่น้อง มันสิออกเปรี้ยวด้วยไม่สมน้อยนึงครับ แล้ว หวานนัวน้ำตาล แซ่บผงชูรส แต่ว่าเราต้องเหยาะน้ำเกลือหรือน้ำปลาอีกนิดนึงแซ่บเลยครับ เอา ไปเรื่อยๆครับไปฮอดตอนจบครับ เอาเดี๋ยวผมใส่เกลือกันบ่เนี่ยพี่น้อง ใส่ส่ำนี้แหละครับอย่าไปใส่หลาย บ่กล้าใส่หลาย เดี๋ยวมันสิเป็นลายต่าง สุดยอดครับ ถามว่าเฮ็ดตอนนี้กินยามใด ก็กินยามนี้แหละครับแต่เพื่อมื้ออื่นเช้าครับ ตื่นมาจั่งสิบ่ได้เฮ็ดที่ว่าผมเฮ็ดหลายๆนะครับ ทุกคลิป เพื่อยามมื้ออื่นเช้านำ ผมคิดว่า แซ่บแล้วล่ะครับพี่น้อง รอแต่บักเขือมันสุกเอา จักหน่อย เอาครับพี่น้อง บักเขือได้เปื่อยแล้วล่ะ ว้ายโหระพานะครับ โหระพาลงไป หอม หอมโหระพาบ่เนี่ยพี่น้อง หาใส่บ่ได้ ให้มันเดือดเอาโหระพา ออกกินจักหน่อยนะครับพี่น้อง เมื่อเดือด เสร็จสรรพตามท้องเรื่อง แซ่บ บอกได้เลย จี๊ดแจ๊ดครับ นั่น ไปกินข้าวเฮาครับพี่น้อง เบิ่งเอา เอาตักก่อน นี่ ตอนสวยๆ ครับ จะแซ่บเลยพี่น้อง ย้อนแสงวะ ผมว่าแม่นอีหลี เอาครับผมพี่น้อง ก็ได้ตักแล้วครับ แนวกิน นี่หน้าตา น่าทานบ่ครับ เดี๋ยวจะค่อยตักอีก เดี๋ยวมันเป็นเย็นกินครับพี่น้อง ปิดตัวเฮา นั่น นี่ราดกับข้าวสวยนะครับ อันนี้แมงจีซ้อน เอ้ย แมงจีซ้อนปะนะ ว้าย แมงสะดิ้งครับ ไอ้นี่ซื้อมาครับ แฟน ลาบอันเป็ด ลาบหนังเป็ด อันนี้แจ่วกะปิ ราดกับข้าวเจ้า อันนี้แกงอันไก่ใส่บวบ แม่เป็นผู้เฮ็ดครับ อันนี้ผัก อันเขาเอิ้นอันผักกาดหิน วาซาบิอีสานครับนี่ แล้วก็ตามด้วย อิหยังก่อนล่ะ ผักแพวครับผม นี่แซ่บที่สุดแล้วครับ เอา ก็สิบ่มีหยังหลาย ก็ลูกหลานสิได้กินข้าวกินน้ำ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลูกหลานแหน่เด้อ เพิ่งหัดเฮ็ดใหม่นะครับ คันเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้นะครับ มา ณ ที่นี้นะครับผม อย่าหัวเราะ เพราะว่าหยังมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับ คนบ่เคยเฮ็ดเคยทำ ก็อยากเฮ็ดอยากทำให้พี่น้องทางอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยเฮาเห็นนะครับ ผมหากินของแบบป่าๆ เฮา สมัยแต่พ่อและแม่พา สมัยตะกี้พายปืนแก๊ปไล่ยิงนกกดปูด ซุมื้อนี้ยิงเด็กน้อยหากินนกกดปูดก็บ่เป็นครับ นกกดปูดแพร่ซุมื้อนี้ครับ งูสิงงูหยัง ผมกินหมดครับ บ่กินแต่หมากับเต่า แต่เฮ็ดได้ แต่ก็บ่เฮ็ดครับ เอ้า ก็ฝากแค่นี้แหละครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเด้อ สวัสดีครับ บายพี่น้องเอ้ย